มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกันบ้างค่ะ ได้จัดประชุมใหญ่การศึกษาไทยยูนานครั้งที่ สี่ ฉลอง ห้าสิบ ปีสัมพันธ์ทางการทูต มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือด้านการศึกด้านการศึกษาไทยยูนานครั้งที่ สี่ ภายใต้หัวข้อ The Way Forward Shaping the Future Thai Yunnan Education โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วยผู้บริหารและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย และมณฑลยูนาน ผู้แทนจากกระทรวงการอุดมศึกษา กรมการศึกษามณฑลยูนาน และสื่อมวลชนร่วมประชุมที่ห้องประชุมคำมอกหลวง
อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกล่าวว่าการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยจังหวัดเชียงรายถือเป็นประตูสู่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงที่มีความสัมพันธ์กับจีนมาอย่างยาวนาน ความสัมพันธ์ทางการทูตปีนี้จะครบรอบ ห้าสิบ ปี และตลอด ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนในการก่อตั้งสถาบันขงจื่อและศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรพร้อมทั้งมีความร่วมมือด้านการวิจัยกับสถาบันชั้นนำของยูนานในด้านเห็ดรา สมุนไพรและชากาแฟจนเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
ทั้งนี้การประชุมได้แบ่งกลุ่มย่อยเพื่อหารือใน ห้า ประเด็นสำคัญ ได้แก่ นโยบายและทิศทางความร่วมมือ การพัฒนาสีเขียว การแพทย์ และสาธารณสุข วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาษาและวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดถา ขออภัยค่ะ ยังมีการจัดปาฐกถาพิเศษ พร้อมจัดให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้เยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมสมุนไพร ศูนย์เครื่องสำอาง เอส เอ็ม อี โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรด้วยค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็ถือว่าเป็นมหาวิท
ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สาขาลำปาง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ สาม อำเภอ สามสิบหก ชุมชน รอบดอยพระบาทป้องกันไฟป่าให้เกิดไฟในพื้นที่น้อยที่สุด ที่ห้องประชุมชั้นสามที่ว่าการอำเภอเมืองลำปาง นายธนารัตน์สายเทพ นายอำเภอเมืองลำปาง นายพนมพรใต้กาด นายอำเภอแม่เมาะ ปลัดอำเภอแม่ทะ ผู้แทนนายอำเภอแม่ทะ พร้อมด้วย นายสุทน ตันโสพล ธนาศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนจาก สาม อำเภอ เจ็ด ตำบล สามสิบหก หมู่บ้านต่อชุมชน พื้นที่โดยรอบดอยพระบาท ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุด ห้า
โดยในช่วงนี้ของทุกปีพื้นที่ดอยพระบาทเป็นพื้นที่ป่าใกล้เขตเมืองของจังหวัดลำปาง มักประสบกับปัญหาไฟป่า ซึ่งเป็นสาเหตุค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อำเภอเมืองลำปางเกินค่ามาตรฐาน ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต เศรษฐกิจ สังคม คุณภาพสิ่งแวดล้อม ทัศนวิสัยในการคมนาคม และสุขภาพอนามัยของประชาชน ดังนั้นจึงได้มี ขออภัยค่ะ ดังนั้นจึงได้มีการจัดทำข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ขึ้น เพื่อที่จะร่วมมือร่วมใจป้องกันไฟป่าที่จะเกิดขึ้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมทางมูลนิธิกาญจนบารมีจัดหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งนรีเวชในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสที่จังหวัดลำพูน นายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่และโครงการคัดกรองมะเร็งนรีเวชในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสสี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจังหวัดลำพูนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายแพทย์สุริยพงศ์สุริยพงษากุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนปลัดอำเภอลี้หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม
ภายในงานค่ะมีประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมการคัดกรองจำนวนมาก ในรายที่พบความผิดปกติจะได้รับการตรวจเต้านมโดยแพทย์ ด้วยการตรวจอัลตราซาวด์การตรวจแมมโมแกรม และการตรวจด้วยคอลโปสโคป สามารถส่งต่อผู้สงสัยเป็นโรคมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งนรีเวชเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมะเร็งเต้านม